กระรอกตัวสีขาวเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยกระรอกกระรอก ดูดูใกล้มากเลยอ่ะ เออ อยู่ใกล้มากเลยกระรอกเหมือนไอ้ที่ชุมพรนะ
แต่ว่าที่ชุมพรมันเป็นไม้
เนี่ย
อันนี้เป็นเหล็ก
อันนี้เป็นเหล็กอะ อุ้ย
ชุมพร แบบ
โยกเลยเชฟ
สะพานข้ามแบบ
โยกเชฟนี่ไงนี่ก็คือปล่องปล่องไอ้ภูเขาไฟ ใช่ฮะ
นี่นี่รองเท้า
action สามสองหนึ่ง ครับนี่ก็จะเป็นอาคารนิทรรศการนะครับนี่ที่เราขึ้นไปนะเนี่ยอ๋อนี่ไง
แม่ ถ่าย
ประวัติความเป็นมาของเขากระโดงก็คือมีเนื้อที่ แปดพัน ไร่นะครับชาวบ้านเรียกว่าพนมกระโดง เป็นภาษาเขมรแปลว่าภูเขากระดองเต่า แล้วก็พ่อมีรูปลักษณ์คล้ายกับกระดองเต่าต่อมาเปลี่ยนเป็นกระโดงเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ชื่อทำเลเลี้ยงสัตว์ โค้งเขากระโดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บุรีรัมย์ได้นำเสนอเขากระโดงเป็นท้องถิ่นตำบลเสม็ด ตกทางลาวานะครับจากตรงนี้ไปห้าสิบเมตร นี่ครับเพื่อนๆใกล้แล้วครับ ใกล้จะไม่ไปครับ เพื่อนใกล้แล้วครับ โอ้ย ใช่ ครับตอนนี้แค่สามพักครับเนี่ยใกล้แล้วครับ
ถ่ายให้ทับดูด้วยเว้ย
ฮะ
ถ่ายให้ทับดูด้วย
ถ่ายเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวถ่ายแท้แม่งก็
เนี่ยถ่ายตอนนี้ไหน
ขึ้นไป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วนอุทยานเขากระโดงนะครับคือถิ่นมันจะเป็นที่ที่ภูเขาไฟนี่ครับนี่นี่ จะมีแบบเขาเรียกว่าภูเขาไฟปล่องภูเขาไฟเก่าอ่ะแต่มันเลิกนั่นไปแล้ว นี่ไง นี่เราอยู่นี่เราจะเดินขึ้นไปนู้น อ๋อเขามีรถโดยสารด้วยนะถ่ายรูปกันมาเลยถ่ายรูปกันโดนสภาพก่อนขึ้นหลังนี่ตรงนี้เอา โอ้โคตรสวยเลยอ่ะ
แม่อย่าบังตา
แม่เป็นอิสลาม โอ้โคตรสวยเลยอ่ะ นี่ครับจะเป็นพญานาคนี่ครับ คือทางขึ้นเขากระโดงครับ เห็นไหมเขาขาเจ็บเขายังขึ้นไปเลยนะ โอ้
ทำแบบนี้มีหมวก
ตอนแรกจะเป้เป้จะไป เป้เป้จะไปดีอยู่แล้วนะตอนแรกเนาะ
จะมาดีนะ
เฮ้ยยอดตังห้าบาทนะฮะ
แล้วไม่เอาของใครน่ะ
เจ้านั่นนะเจ้าชนะหมายน่ะเจ้า
ไหนอยู่ไหนน่ะ
นั่นแหละ เป้วิ่งตามมานะเป้ เป้เป้ตามพ่อมานะ
ไหนอยู่ไหนอะเจ๊
ไม่รู้รูปบ้านอื่นเป็นอย่างบ้านฉันไหมตอนนี้ โอ้ยนะครับเหมือนจะไม่สูงมากนะครับ
ตายเลยขึ้นไปตาขึ้นไปตึ้งนะ
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
ไปใช่ไหม ตาเก่งนะ
ไปไม่ต้องรีบกันล่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอโอ้ แกแปดสิบสี่เนี่ย
ป้า
อ๋อเจ็ดสี่ ไอ้เท่ากัน
ต่อกับยายป้าเจนนะ
เดินได้ไหม
โอ้
หาเลยอยากกินในบ้านเนี่ย
โอ้ย
เป็นชุดเลยจังหวะ แต่ไปอย่างนี้เหนียว
แต่ว่าสวยนู่นนี่แสงแดดพอดีเลยเนี่ย
จับได้สวยก็ทุกทีบันได เนาะ
นั่นดิ
ทำในตรงเปี้ยเลยอะ ทำในตรงเปี้ยเลยไง
ค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆ
แกเนี่ยตาเนี่ยแกจะถึงแล้วถึงได้ลงวันน่ะ
อย่ารีบอย่ารีบ ค่อยๆไป นี่ครับเพื่อนๆใกล้แล้วครับ ใกล้จะไม่ไหวครับ เพื่อนๆใกล้แล้วครับ โอ้ ใช่ ครับตอนนี้แค่สามพักครับเนี่ยใกล้แล้วครับ
ถ่ายให้ทับดูด้วยเว้ย
โอ้ ฮะ
ถ่ายให้ทับดูด้วย
ถ่ายเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวถ่ายแท้มันก็
เนี่ยถ่ายตอนนี้ไหน
ขึ้นไปนี่ครับเพื่อนๆ คือช่างกำลังตั้งทำสกายวอล์กนะครับตอนนี้อยู่ที่เขากระโดงนะครับ นะครับกำลังยกใหญ่เลยครับ นะครับ หลังยกเลยครับตอนนี้ หากใครมาเที่ยวก็ โหเราถึงแล้ว แม้ถ้าเราเดินเพลินๆมันก็ถึงแล้วนะ โดลามีลายโดลามีลายเฮ เฮ นะครับโอ้ย
เหนื่อย
โอ้ โอ้สุดยอดเลย ปาด โอ้ สุดยอดเลยเหนื่อย โอ้โหตรงนี้เขากำลังเขากำลังจะทำสกายวอล์กนะเพื่อนๆนี่ก็จะคือด้านบนของ อะไรนะเขาเรียกเขากระโดง สมมติจะมีวิวเดี๋ยวเราพาไปเดี๋ยวเราพา ไปดูให้ทั่วๆเลย เขากำลังจะทำสกายวอล์กไหม นี่เขามัดเหล็กไว้มัดหินไหม อ๋อ นี่รอย พระพุทธบาท ข้างบนมีร้านขายของอ๋อ อ๋อรถมาขึ้นนี่ อ๋อ มีทางรถขึ้นมาได้ เออ อ๋อ เขาขึ้นกันจักบาทพี่
ลงคนละยี่สิบครับ
อ๋อคนละยี่สิบขึ้นก็คนละยี่สิบ
ครับแต่ส่วนมากขาขึ้นนะเขาจะเขาจะรับแบบห้าคนขึ้นไปแต่ขาลงนี่เขาฟรีสไตล์
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่ครับ อ๋อนี่กำลังทำสกายวอล์กนะ
ได้อยู่ด้านหน้า แค่ไกล
อ๋ออันตรายนะพี่เนาะ นะด้านบนก็จะมีร้านขายของ นี่มีรถรับส่งครับ เดี๋ยวเราพา พาทัวร์นะครับว่า ด้านบนมีอะไรมั่ง มันก็จะเป็นทางขึ้นทางลงเนี่ยคล้ายๆแบบมุม ชม เมืองบุรีรัมย์ด้านนู้นนะครับนี่ก็จะเป็นหอระฆังที่เราเข้าไปเมื่อกี้ มีรอย เขาเรียกอะไรนะพระพุทธบาทเลยครับนี่มันเป็นพระ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน มีที่ขายน้ำเรียบร้อยแดนลาวาภูเขาไฟ กระโดง อ๋อ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เออรู้แล้ว อืม
แก้วขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
อะไรนะ
ตัวใหญ่
นี่เหมียวโยนีปีศาจเหมียว นี่ โยนีปีศาจ กระนุยขมอมฮีพี มะกอกโคก อ๋อมันชื่อมันหลายชื่อ นี่ไงเพลงโดลามีลายโดลามีลายฮือว่านี่ <laughs> เพลงนี้ตอนนี้อยู่ในหัวไปเลยนะนี่ครับผลมะกอกโคกจะเป็นแบบนี้นะ อ๋อ
ก็ได้
อืมตำนานสืบสานต้นหีพี เดี๋ยวจะมีตรงนู้นด้วยเดี๋ยวเราไปดูปล่องภูเขาไฟ นั่นไง
ไปไหว้พระ
ไปจ้ะ
รีบอ๋อ
เดี๋ยวนั่งพักก่อน
เหนียว เขามี
ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิว เขากระโดงนะ มาแม่มา ไหวนะมาแม่ไหนๆก็มาละซักซิดขอพรเนี่ย ชุดเดียวกันก็พอนะปุ้ย นี่ก็จะเป็น พระองค์ใหญ่ มีฉัตรด้วยครับ อ๋อเดินเนี่ย พระสุภัทรบพิตรครับ โอ้นี่มีระฆังด้วยเนาะ นี่ครับพระ สุภัทรบพิตรนะครับ โอ้สวยมากครับ นี่ครับวิวเมืองบุรีรัมย์นะครับนี่กลางคืนน่าจะมีไฟสวยนู่นสนามไอ้ เขาเรียกอะไรนะ สนามทันเดอร์โดมครับเอ้ยสนามใช่สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนู่นตรงนู้นสนามแข่งรถตรงนั้น นู่นสนามทันเดอร์โดมอยู่นู่น อู้ดูเส้นอะไรสวยมากเลยอ่ะ โอ้นี่ไง นี่ก็สนาม อ๋อนู่นก็อีกสนามหนึ่ง นู่นอีกสนามหนึ่งครับนู่น นู่นสนามสนามบุรีรัมย์ นู่นก็สนาม นู่นก็สนามแล้วนี่ก็สนาม โอ้โหสนามเยอะมากเลยสนามฟุตบอลบุรีรัมย์ นู่นนู่นอีกสนามหนึ่งนู่น โอ้โหดูเมืองเมืองบุรีรัมย์ครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นพระ พระภัทรบพิตร นี่ครับเราพากันไหว้กัน นวดสนามเต็มเลย สนาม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 นู่นก็สนาม สนามแบบนั่นเลยอะ สนามบุรีรัมย์เต็มเลย สนามแบบมีแต่สนามไม่ใหญ่อะ
ที่หลงมากมากเลยนะ เนาะ ที่หลงมากเลย คือใครช่างออกคือสื่อสารเนาะ
สนามทั้งนั้นเลย นี่ครับที่เขากระโดงก็จะมีปล่องภูเขาไฟที่ดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกัน เราสามารถเอารถขึ้นมาเองได้ใช่ไหม อืม นี่ปล่องภูเขาไฟ ที่ไรเดอร์ไปว่าอะไรวะ ลาวาสไลด์ อ๋อนี่ไง มีสะพานแขวนนั่นไง ยิ่งเดินยิ่งดีว่ะ โอ้ โอ้มีเรา มีน้ำไหล ไปเราจะพากันเดินไปดู แต่
อ๋อเขาบอกว่าเดินหินแล้วถ้าเดินรองเท้าเปล่าอาจจะดี
เอาเดี๋ยว
เห็นไหมช่วยรักษาสุขภาพ
อ๋อ อ๋อเออเฮ้ยจริงๆเนี่ย เก็บรองเท้ากันเรา ทำไมไม่สไลเดอร์ลงไปเลยงั้น
อ๋อ มันมีสไลเดอร์
ไปยังว่าสไลเดอร์อะไรเนี่ย แค่สองร้อยเมตรเอง เป็นหินภูเขาไฟไง ปาด ทำไมเธอเดินเหมือนไม่เจ็บเท้าเลยปุ้ย นวดเท้าใช่ไหมเนี่ย อ๋อ โอ้ นู่นไงทางลงไปนู่นไง เจ็บเท้าอ่ะ นี่น่าจะเป็นรอยสไลเดอร์นะครับ ที่เขาเปิดน้ำ นั่นไง นู่นไงปล่องภูเขาไฟนะข้างล่างนะ นี่เราจะเป็นสไลเดอร์แต่เขาน่าจะเลิกบริการไปแล้วล่ะโอ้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  โอ้ ขยะมีเยอะจังวะ นี่สไลเดอร์ มันอันตรายแน่เลย วันนี้เขากำลังทำสกายวอล์ก นี่ไงเขากำลังทำสกายวอล์กเดิน โอ้ ปรับปรุงปรับปรุง เขากำลังทำ ทำให้คนได้เดินไง ห้ามอะไรนะ ห้ามลื่นนะ แม่งไม่ถอดรองใส่รองเท้าวะอันตราย นี่ก็ใกล้ถึงปล่องภูเขาไฟแล้วมั้งครับเนี่ย ข้างหน้าที่เขากระโดง ว่าไงสะพานแขวนอยู่นั่น วันนี้เขากำลังปรับพื้นที่ มีฝรั่งตามมา นักท่องเที่ยว นี่ไงปล่องภูเขาไฟ ห้ามลื่นวะ แสดงว่า เดินนี้ก็ได้ไหมอ่ะ นี่น่าจะเป็นอะไรเนี่ย เขาที่ตั้งหินกันเหรอ
ภูเขาไฟนี่ไง
ตรงนี้เหรอ
นั่นน่ะป้าย อันนี้เป็นหินภูเขาไฟเข้าใจไหมที่เขาบอกว่าให้เดินเท้าเปล่าแล้วมันช่วยในเท้าอ่ะ
อ๋อ อ๋อรากของอริยศิลป์ขอมอ๋อคือ
ยิ่งกว่าสุขภาพ
เออนี่ไงคือแบบให้ถ่ายทอดความ ของธรรมชาตินี่ไง ฟ้า ปัญหาคือมันร้อนนี่แหละ
เราต้องขึ้นทางนี้ไปแหละ
ไปเนี่ยไป ไปเกือบ
ไป
ไปเราไปบองไปบนบนปล่องภูเขาไฟกันดีกว่าเรา ภูเขาไฟเขากระโดงบุรีรัมย์ครับ นี่ครับนี่จะเป็นปล่องภูเขาไฟ ข้างหน้าเราเนี่ย คือแน่สวยมีไฟนะแต่ไม่ร้อนนะ เราต้องเดินไปไงเดินขึ้นบนทางไม้เหรออ๋อ เนี่ยเราจะไปขึ้นบนนู้นนะ โอ้ ให้ปุ้ยหันถ่ายรูปปุ้ยนั่งเนี่ยนั่งนั่น นั่นแหละ โอเค โอ้กำลังทำทาง จะทำเป็นสกายวอล์กมาเลยนะ ดูดิ โอ้มันก็เดินได้นะมันร่มเย็นอยู่นะ เนี่ยทำเป็นที่พัก
โอ้มีห้องน้ำด้วยเหรอ
เออ นี่ก็จะเป็นทางเดินนะ ทางเดินระหว่างไป สะพานแขวน เขาเรียกสะพานรัก ที่เขากระโดง
กระรอกตัวสีขาวเห็นไหมเห็นไหม้
เอ ยกระรอกกระรอก เออเดินมาหาปุ้ยเดินมาหาแล้วเดินมาหาแล้วทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยดูเดินมาหาเออดูนะ ดูดูเดินมาหาเดินมาหา ไปละ ดูดูใกล้มากเลยอ่ะ ดูเลย ดูอยู่ใกล้มากเลยกระรอกอ่ะ ดูดูใกล้มากเลยอ่ะ ดูดูกำลังมาหาหลุมก็พอแล้วดูหลุม อ๋อนี่เขาเอาราวไว้กั้น
อ๋อเขากำลังทำ
ทำเอ นี่เหมือนห้องน้ำเลยนะ
ใช่ห้องน้ำ
ตัวนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อืม
ตรงนี้ อ๋อแต่ทำเหมือนแบบ คล้องกุญแจตำนานรัก อธิษฐาน
อ๋อนี่ไงแบบว่าคล้องกุญแจ
ตำนาน เออ
มันเหมือนที่ไหนนะที่เกาหลีอ่ะ
เกาหลี ที่เกาหลีไง
ที่ว่าคล้องกุญแจอะไร
โอ้โหสะพานสวย สะพานแขวนเดียวเหมือนไอ้ที่ชุมพรนะ
อุ้ยแต่ว่าที่ชุมพรมันเป็นไม้
เนี่ย
อันนี้เป็นเหล็ก
อันนี้เป็นเหล็กอะ
ที่ชุมพรมันแบบ
อุ้ย โยกเลยเฉย
สะพานข้ามแบบอันนี้
โยกเฉยว่านี่ไงนี่ก็คือปล่องปล่องไอ้ภูเขาไฟ
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ย
อ๋อนี่นี่รอยเขากุญแจละ
ปล่องภูเขาไฟตรงนั้น
ไหนถ่ายรูปให้หน่อย
ได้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  มันคือปล่องภูเขาไฟเขากระโดงนั่นไง โอเค นี่ก็จะเป็นปล่องภูเขาไฟ เขากระโดงนะครับ ที่บุรีรัมย์ครับ โอ้ นี่ไง เขาภูเขาไฟที่เขากระโดงเดี๋ยวจะหาข้อมูลให้ นี่รอยมันแห้งนานๆแล้วมั้งนี่ น้ำมันแห้งไง อูตาลาย อะไรวะเนี่ย อะไรปุ้ยตรงนี้ อ๋อป่าเต็งรัง โอ้เส้นทางสายธรรมชาติคง
ฝรั่งสองคนผัวเมียนั่นก็ตามเรามานะนนนนนน
เออใช่ นี่ครับนี่ อ๋อป่าเต็งรัง โอ้ตรงนี้ลมเย็นว่ะ เออตรงนี้ลมเย็นว่ะ อ๋อรถมันจะมาจอดรับทุกที่เลย ถ้ารถไอ้นั่นนะนะ
ใช่
คือเราจ่ายยี่สิบบาท คือเราจ่ายยี่สิบบาทก็ นี่เขากำลังจะทำไอ้สกายวอล์กแน่เลยทุกที่เลยนะ นั่นนะ พวกตั้งเสาก็ตั้งไป พวกทำ footing ก็ทำไป ถ้าเราเดินไปขวา เราจะใช้เวลา ครึ่งชั่วโมง
เอาแล้วเมื่อกี้เรามาจากทางไหน
เราจะทางนู้น เราจะต้องเดินต่อไปนี่ไปซ้ายนี่
แล้วเราเดินไปได้ไหมเขาเขียนว่าห้ามเข้า เราต้องเดินกลับไปทางนี้เหรอ
ไม่เราเดินวนนี่ไง ลอดใต้รางนี่ไป
อ๋องั้นอ๋อลงทางนี้ได้
เออ นี่ครับลงมาก็จะมีร้านคาเฟ่นะครับ ขายเครื่องดื่มกาแฟที่อยู่ด้านล่างลงมานิดนึงเราขึ้นไปจากเออเราลงมาจากด้านบนนู้นเราจะเป็นแบบ อาคารนิทรรศการนะครับนี่ เรามาดูหน่อยอาคารนิทรรศการมีห้องน้ำด้วยนะใครมาเที่ยวเขากระโดง อาคารนิทรรศการ เราเข้าไปดูกัน คนน้าถอดรองเท้า ไป
อันนี้อ่างเก็บน้ำ
โอ้เป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อวงจรหิน โอ้ไม่มีแอร์แล้วไฟก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ เราจะเปิดในวันสำคัญงั้นน่ะ
อีอ้วนถ้าเจอเราค่ะ
โอ้มือตื้อๆเลยปุ้ย ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่มีอะไร
มืดหมดแล้ว มืดหมดแล้วอ๋อ
หมดแล้วน่ะ
นี่ไงพนักเจ้าหน้าที่ก็เดินมาอยู่ อ๋อ เขาด้านโน้น เขาเข้ากันด้านโน้น
เอียนเอียน
อ๋อต้องเปิดไฟ อ๋อ นี่เขาเปิดไฟแล้ว
อ๋อเขาเปิดไฟให้แล้วไป
อ๋อครับ เอาใหม่ action สามสองหนึ่ง ครับนี่ก็จะเป็นอาคารนิทรรศการนะครับนี่ที่เราขึ้นไปนะเนี่ยอ๋อนี่ไง
นี่ แม่ เขาถ่ายนี่
เป้เป้ เป้เป้ โอ้ยจะตะโกนทำไมหรอ อ๋อนี่ครับ
เป็ดเป็ดเป็ด
นี่ก็จะบอก
โอ้ยแบบมุม
ฟาด ฟาดมีพัดลมนะ อ๋อนี่ก็จะเป็นอาคารที่แสดงเกี่ยวกับ โอ้ร้อน มีพัดลมให้ครับ อ๋อนี่ไงภูเขาไฟที่ ที่เกิด จะดู เกี่ยวกับภูเขาไฟที่บุรีรัมย์นี่ไง
อืมเดี๋ยวก็เห็นก็เห็น
นี่ประวัติประวัติความเป็นมาของเขากระโดงก็คือมีเนื้อที่ แปดพัน ไร่นะครับชาวบ้านเรียกว่าพนมกระโดง เป็นภาษาเขมรแปลว่าภูเขากระดองเต่า แล้วก็พ่อมีรูปลักษณ์คล้ายกับกระดองเต่าต่อมาเปลี่ยนเป็นกระโดงเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์คือทำเลเลี้ยงสัตว์
ร้อยยี่สิบเอ็ด
โค้งเขากระโดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บุรีรัมย์ได้นำเสนอเขากระโดงเป็นท้องถิ่นตำบลเสม็ด โอ้ยใหม่ไม่ได้พูดได้ทีเดียว อ๋อ โอ้ ป่าผืนนี้เป็นเสมือนธนาคารอาหารโดยว่าอุดมไปด้วยพืชอาหารและสมุนไพร อ๋อมีงูหลามก็มีนะเนี่ย
นะ
งูหลามก็มี
ร้อยเจ็ด
อ้าวแล้วน้ำตกตรงนี้อยู่ไหนฮะ น่าอยู่บริเวณรอบนี้นะอ๋อนี่ไงสไลเดอร์เขาเล่นแบบนี้เนี่ยเฮ้ย เขาสไลด์ลงไปเลย เนี่ยคนน่าสไลด์อะไรโอ้โหตูดขาดไปสไลด์
ไม่เขามีไอ้ ล้อรถยนต์ให้
อ๋อเหรออ๋อเหรอ นี่ไงอ๋อน้ำตกอยู่นี่เอามีลานกลางเต็นท์ด้วยปุ้ย
นู่นข้างบน
มีลานกลางเต็นท์ด้วย
อ่าเห็นเขาชี้ลูกศรไปทางโน้นลานกลาง
อ๋อ
กินได้แล้วไปยี่สิบ
มีค่ายลูกเสือด้วย อ๋อนี่ไงพระพระที่เราไหว้อยู่ตรงนี้ นี่ไงพระเอาลานกลางเต็นท์อยู่ตรงนี้ปุ้ย อยู่เขาเรียกว่าลงมาด้านล่างไหมอ่ะ นี่ไงเลยนี่ไปนี่
ใช่
อ๋อ
มีน้ำตก
มีน้ำตกด้วยเฮ้ยเราไปดูไหม
ไปไหมล่ะ
ไปดิ
ไปดูน้ำตก
ไป
รถเข้าไปได้ไหมนี่นะ
ไปได้
ถามไปดูดิไป
รถเข้าไปได้
ไปน้ำตกเลยปะไปไป
ปิดพัดลมดิ
ไปเอา
ทำไมอ่ะ
นี่ครับเรากำลังจะพาทุกคนไปที่ลานกลางเต็นท์เขากระโดงที่บุรีรัมย์นะครับตอนนี้ อยากรู้ว่าเป็นลานแบบไหนครับ ก็คนค่ากลางคนละสามสิบบาทแหละเทว่านะ นี่ไม่ปุ้ยนี่ จะใกล้เถอะหรอ นี่เส้นทางแล้วคนพิกรถคนพิการวะ
พิการเลยนะ
ปวดขาเนี่ย
มันเป็นเส้นทางเดินแบบนี้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เราจะเดิน
ไม่มี
บ้านทำเลยบ้านทำเลยนะเป็น
อ๋อนี่ไง มองไปก็เห็นแล้วเนี่ย
แม่มันไม่เดินมา หนูไม่เดิน
นี่คืออะไรวะเนี่ย อ่านไปนี่เหมียว
ไม่อันนี้ จอดรถหรือเปล่า
แล้วคุณเดินขึ้นไปเที่ยวเหรอ
วันณอุทยานเขากระโดง
แล้วค่อยจอดรถนี่เหรอ ยังไงดีวะ
ห้ามเสียงดังเป๊ะ
เอาเขายังไงวะ
จอดข้างบนก็ได้ไหมอ่ะ
ลองดูไหม
เออ
เขาก็ได้ป้าย
ไม่อันนั้นเห็นคนที่มีวีลแชร์หรือเปล่า
เออ
อ๋อ
อ๋อนี่นี่ลานกลางเต็นท์
นี่จะไปดูอะไรนี่
ดูลานกลางเต็นท์เฉย ว่าเป็นแบบไหน นี่นี่จะใช่นี่ฮะ
นี่นะ
น้ำตกอยู่ไหนฮะ ไม่น่าใช่นกนี่
อันนี้มันอ่างเก็บน้ำเซฟ
เออแล้วเขาไปทางไหนกันนะ
ลานกลางเต็นท์แล้วก็อ่างเก็บน้ำเนี่ย
เนี่ยแล้วลานกลางเต็นท์ตรงไหนอะ
คนต่างคน อันนี้เหมือนแม่คนคนกลางอยู่
จะพาทุกคนไปที่น้ำตกทาลาวานะครับจากตรงนี้ไปห้าสิบเมตร ไปเรา ว่ามีคนเดินมานี่ไง น้ำตกทาลาวา ห้าสิบเมตรกับห้าสิบเก้าเลยนะ ตามเชือกเลยครับ ว่าไม่มีน้ำตก ตกแห้ง แห้งหมดแล้ว แห้ง น้ำแห้ง คือเดินมาน้ำรู้ว่าน้ำตกแห้งครับ ไม่มีเสียงน้ำเลย แห้ง น้ำแห้งครับนี่คือหินหินภูเขาไฟ คงจะเป็นหน้าฝนนะถึงจะมีน้ำตก แต่ก็คนคนไม่ค่อยมีใครนิยมมากางเต็นท์หรอกผมว่านะ สรุปว่าวันนี้ เฟลครับไม่มีน้ำตกครับว่าจะมาแช่น้ำเย็นๆสักหน่อย ลานกางเต็นท์ก็คงแบบ ไม่มีคนมา